สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ดวงดาวลิขิตดวง จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในราศีเมษ ประจำเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้ที่เกิดในราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบสี่ เมษายนจนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะว่าชาวราศีเมษเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เดือนสิงหาคมนะคะ เรื่องแรกเรื่องของการงาน จะบอกว่าการงานราศีเมษจ๋า มีความเสี่ยง มีความผิดพลาด มีปัญหารออยู่นะคะ อย่าทำตัวเรื่อยๆมาเรียงๆจนเกินไป อย่าชิลจนเกินไป ต้องทำตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ต้องทำตัวให้ทันสถานการณ์ เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาที่รออยู่ แก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นที่จะตามมาความเสี่ยงต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัว สภาวะยังเสี่ยง สภาวะยังไม่มั่นคงในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นในเมื่อยังไม่มั่นคงนะคะ ก็ ต้องเตรียมพร้อมให้ดีๆ ไม่ใช่ว่าเรายังทำตัวเหนื่อย ทำตัวเฉื่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะมีความผิดพลาดในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น ความผิดพลาดเกิดจากหนึ่งตัวเอง นะ เกิดจากหนึ่งตัวเอง สองคนที่เราประสานงานด้วย คนที่เราดีลงานด้วย ทีมงานที่เราทำงานด้วย มีความเป็นไปได้สูงที่ จะทำให้ตกจากตำแหน่งหน้าที่การงานได้นะ เป็นได้หลายๆแบบเลยนะคะ อาจจะถึงขั้นโดนพักงานก็มี ทีนี้ไม่ว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการทำงาน ให้ละเอียดรอบคอบมากเป็นพิเศษ ให้มีหลักฐานเอกสารชัดเจน ให้มีอะไรที่ไม่ได้สัญญาแค่ปากเปล่า หรือพูดกันแค่ปากเปล่า รู้กันทั้งหลายๆฝ่ายหลายๆแผนกนะคะ อย่างเช่นอาจจะเอาเรื่องเข้าที่ประชุมไปเลย ชัดเจนไปเลย ทำอะไรให้รัดกุมที่สุดสำหรับเดือนนี้ ช่วงต้นเดือนกลางเดือนไพ่แถวแรกเห็นไหมยังมีความเสี่ยงรออยู่นะคะ แต่พอมาช่วงปลายปลายเดือนโอ้ยดีขึ้นดีขึ้น สถานการณ์ทำงานมีความสุขมากขึ้น ทำงานค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากขึ้น ได้ทำงานอยู่กับตัวเองมากขึ้น ไม่ค่อยแบบ มีใครมาวุ่นวายก้าวก่ายในเรื่องการทำงานมากนัก แต่ยอมรับเลย สถานการณ์รอบตัวมันก็ยังอึมครึมอยู่ นะคะ แต่สภาวะช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยจะดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ทำงานไหลลื่นมากขึ้น มีการยืดหยุ่นอลุ่มอล่วยกันบ้างในปัญหาของการทำงานนะคะ ในส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวมีความเสี่ยง อ่า จะบอกอีกอย่างหนึ่ง คนที่ทำงานประจำ ทำองค์กรส่วนตัว ทำธุรกิจส่วนตัว หรือคุณหางานอยู่ควรมีตัวเชื่อม อะไรที่ทำเองดิวเองคนเดียวยิงตรงเลยเนี่ย บางทีอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ นะ อาจจะมีคนช่วย อาจจะมีนายหน้าหรืออะไรสักหน่อยหนึ่งที่ ที่ ที่ไว้วางใจได้นะ ที่มองดูแล้วโอเค คนนี้น่าจะพอเป็นที่พึ่งที่พาได้ ไว้วางใจได้ พูดคุยปรึกษาได้ หรืออาจจะมีเอกสารสัญญาต่างๆเป็นตัวเชื่อมก็ได้ตัวเชื่อมอาจจะไม่ได้หมายถึงบนอย่างเดียว นะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้แหละไม่ว่าทำอะไรต้องรอบคอบเป็นพิเศษเพราะว่าการถูกหลอกถูกโกงนี้มี นะชาวเมษนะ มีแล้วมีสภาวะที่ต้องระมัดระวังและรอบคอบมากเป็นพิเศษแล้วเดี๋ยวช่วงปลายปลายเดือนจะดีขึ้นนะคนที่ทำองค์กรธุรกิจก็ตามคนที่สมัครงานอยู่จะสมัครงานที่ไหนอะไรยังไงเอกสาร หลักฐานทุกทำอะไรให้พร้อมหาข้อมูลให้ดี นะคะเพื่อที่จะไม่ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาทีหลัง เนาะแล้วก็ ในส่วนของคนที่หางานก็มีโอกาสได้ข่าวดีในช่วงปลายเดือน มีโอกาสได้รับข่าวดีนะเพราะฉะนั้นยังไงตอนเนี้ย ยังหางานอยู่ก็หายังไม่ได้อะไรอย่าเพิ่งท้อนะคะทำไปเรื่อยๆยังไงทำมันต้องเป็นผลเข้าสักวันหนึ่ง เพียงแต่มันอาจจะต้องรอนานหน่อยนะรอนานนิดนึงนะคะ เรื่องการเงินการเงินก็ดีนะจริงๆการเงินเนี่ยดีตั้งแต่ช่วง ตั้งแต่ต้นเดือน มีกินมีใช้พอกินพอใช้เลยสบายแต่พอช่วงกลางเดือน นะกลางเดือนมันมีภาระจ่ายโน่นนี่นั่นทั้งของตัวเองทั้งของคนอื่นภาระเยอะแยะไปหมดเลย มาสภาวะเงินขาดมือ เงินไม่พอ จ่ายไม่ทันหาไม่ทัน นะบางทีบางคนอาจจะเป็นแบบว่า คนนั้นอยากได้อย่างนี้คนนี้อยากได้อันนั้นซื้อให้โอ้ยเงินหมุนไม่ทันนะมันก็เป็นสภาวะแบบนี้ได้เหนื่อยเหนื่อยกับการหาเงิน นะคะแล้วมันคือเหมือนมันหาแล้วมันไม่พอชักหน้าไม่ถึงหลังมันไม่พอจ่ายแต่ก็จะดีขึ้นช่วงกลางเดือนจะมีสภาวะปัญหาหน่อย อดทนหน่อยนะพอช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยอยากได้ความช่วยเหลือหรืออะไรก็ยังพอมีน้ำจิตน้ำใจยื่นมาให้เรา อยากจะไปทำเรื่องอขอกู้หรืออยากจะหาเงินทุนเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังพอที่จะมีความหวังยังพอที่จะมีข่าวมีความสำเร็จมีความช่วยเหลือรออยู่นะคะช่วงปลายปลายเดือนเพราะฉะนั้นถ้าได้เงินมาช่วงต้นเดือน บริหารดีๆนะอะไรที่ อะไรที่ยังแบบว่ายังไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บเก็บไว้ก่อนโอเคบางคนเข้าใจว่าอาจจะมีเงินเกี่ยวกับการ entertain นะคะ อาจจะอยากไปทานข้าวนอกบ้านบ้างอะไรเงี้ยก็บริหารดีๆอย่างแบบของอาจารย์เองอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันช่วงต้นต้นเดือนเงินเดือนมีเงินเดือนออกมาใช่ไหมเราก็ประหยัดก่อน ค่อยๆใช้ค่อยๆวางแผนเคลียร์รายจ่ายไปให้หมดก่อน แล้วพอใกล้ๆเงินเดือนจะออกอะอยากไปทานอะไรพิเศษหน่อยก็ช่วงนั้น อยากไปเที่ยวหน่อยอยากไปดูหนังหน่อยก็ช่วงนั้นเพราะว่าเราสามารถ control ได้ว่าอ่ะเดี๋ยวประมาณอีก สองสาม วันเงินเดือนก็จะออกแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดเรารีบใช้ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนี่ยบางทีพอ ระหว่างทางกว่ามันจะปลายเดือนเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น เข้าใจไหมเออ มันก็ เป็นไปได้ว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าชักหน้าไม่ถึงหลังขอหยิบขอยืมใครก็ลำบากนะคะเพราะจะบอกว่าสภาวะมันหยิบยืมใครไม่ได้ นะ มันจะไปหยิบยืมได้ประมาณช่วงปลายเดือนนะมีเงินเหมือนกันหมดใช่ไหมโอเคอ่าเรื่องความรัก ความรักมันเป็นลักษณะที่ว่า มันมีหลายแบบ มันมีทั้งคนที่เลิกไปแล้วก็มี ยังคิดถึงความหลัง ยังคิดถึงคนรักอยู่ ยังรอเขากลับมา อะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็คนที่ ก็ยังอยู่กัน แต่มีความรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยพอใจ ยังอยากให้คนรักหรือความแบบนั้นแบบนี้อยากแต่งงานอย่างคนอื่นเขาอยากโน่นอยากนี่ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างใจ หรืออาจเป็นไปได้ว่าเรายังไม่ได้ลงมือทำ นะคะ อาจจะคิดอาจจะมองวางแผนอะไรอยู่แต่ยังไม่ลงมือทำ หรือบางท่านบางรายทำงานอยู่ไกลกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรืออาจจะทำงานอยู่ใกล้กันแต่เวลาก็ไม่มีกัน บางคนทำงานกะเช้า บางคนทำกลางวัน บางคนทำงานกะดึกเงี้ย สวนกันไปสวนกันมาเจอกันแวบหนึ่งตรงประตู ใช่ป่ะอ๋อบางทีก็ไม่มีเวลาให้กันก็เป็นลักษณะแบบนี้ได้นะคะ มีหลายๆท่าน นะ มันเป็นสภาวะเหมือนกับ เบื่อ บางทีในใจมีความรู้สึกอยากเปลี่ยนอยากไป แต่ก็สภาวะหลายๆอย่างก็ควบคุม control ให้ยังทำอะไรไม่ได้ ก็คืออาจจะคิดแต่ก็ยังไม่ได้ทำนะ หรือบางคนอาจจะอยากปลีกวิเวก บางคนอาจจะอยากใช้ชีวิตอิสระมีมุมส่วนตัวของตัวเองบ้าง ทีนี้ในส่วนของคนที่โสด เหมือนตัวเลือกเยอะ ตัวเลือกเยอะแต่ว่าก็ยังไม่เลือก ยังมองอยู่ ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครซะเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละ หลายๆท่านหลายๆรายโสดเพราะว่าอกหักมา ก็มี ก็เลยเป็นสภาวะที่ว่ายังปิดยังขังตัวเองอยู่ เห็นไหมไพ่แถวที่สามที่เป็นนกอยู่ในกรงเห็นไหม ยังปิดยังขังตัวเองยังแบบว่า กรงนี่คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาเองนะ สร้างขึ้นมาเองเพื่อที่จะป้องกันตัวเอง กลัวภัยอันตรายจากภายนอก กลัวแล้วเข็ดแล้ว สภาวะแบบนี้ก็มี นะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆไปอยู่กับตัวเองศึกษาตัวเอง หาค้นหาตัวเองก็ได้ในช่วงเวลานี้ นะเผื่อเราจะได้เจออะไรใหม่ๆ เจอหนทางใหม่ๆ แนวทางในการทำงานหรืออะไรโน่นนี่นั่น ชีวิตอาจจะพบเจอในสิ่งที่มีความสุขมากขึ้นนะคะ ในส่วนของสุขภาพ สุขภาพจะบอกว่า เอ่อจริงๆโดยรวมแข็งแรง โดยรวมนะแข็งแรง แต่ว่าเขาให้ระวังเรื่องฟืนไฟของร้อน ระบบสายตานะคะ ปวดเมื่อย เส้นเอ็นกระดูก แข้งขานะคะ พวกนี้ ไหล่แขน แล้วก็เขาให้ระมัดระวังเรื่องการทานอาหารหวาน อย่าทานเยอะนะคะ ควบคุมเรื่องอาหารด้วย พยายามทานอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพ อาหารออร์แกนิก อะไรพวกนี้ แล้วก็เอ่อเรื่องของภูมิแพ้ นะคะ เรื่องของภูมิแพ้ให้นั่งสมาธิมากๆ จะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมาก แต่สิ่งที่อยากให้ระวังมากเลย คืออุบัติเหตุจากการเดินทาง อุบัติเหตุจากการตกจากที่สูง อ่า อันตรายจากสัตว์ที่มีเขี้ยวมีเล็บ ทุกชนิดเลย นะแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของเราเองด้วย นะคะ โอเค แล้วก็ รวมๆก็แข็งแรงอย่างที่บอกละไม่มีอะไรนะจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลก็เรื่องฟืนไฟของร้อนแล้วก็เรื่องของอ่าอุบัติเหตุจากการเดินทางนะเพราะว่าบางคนก็มีเดินทางไกลเหมือนกันนะก็อาจจะมีประสบอุบัติเหตุได้นะคะ โอเคสำหรับราศีเมษก็มีประมาณนี้สำหรับเดือนนี้เดี๋ยวเราเจอกันเดือนถัดไปนะคะยังไงฝากกด subscribe ตำหนักดวงเนาะติดตามเพจ ดวงดาวลิขิตดวงนึกไม่ออกชื่ออะไรนะคะแล้วก็อาจจะทักทายกันมาใน ไลน์ ก็ได้ ไลน์ ไอ ดี Angie Extra วันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆสวัสดีค่ะ